ใครกำลังหารถ เอส ยู วี พร้อมใช้เครื่องดีเซลขับ สี่ บอกเลยต้องคันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี AMG นะครับ ตัว โฟร์ Matic ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า เครื่องดีเซล ไมล์แสนเจ็ด ที่สำคัญราคาพิเศษนะครับ เพียงแค่หนึ่งล้านสามหมื่นเท่านั้น บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีมากๆครับ สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนม วันนี้ผมอยู่ในรถ เป็นรถที่คนหาเยอะมาก คนส่วนใหญ่ต้องการหารถ เอส ยู วี ที่เป็นเครื่องดีเซล ขับดี นิ่มนวล ผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นี่ตอบโจทย์มากนะครับ Mercedes-Benz GLC เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ เอาจริงเทียบเท่าคือเทียบเท่ากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม เครื่องดีเซล สองพันหนึ่งร้อย ซีซี twin turbo คู่นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าถึง สองร้อยสี่ แรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ต้องบอกเลยว่าด้วยตัวเครื่องเกียร์เขาอะประหยัดมากนะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เขาเคลมไว้ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ลองใช้แบบสั้นๆนะครับ ผมว่า สิบ กว่ากิโลเมตรก็ถือประหยัดมากๆแล้วสำหรับรถ เอส ยู วี แบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว สองห้าศูนย์ ดี AMG เครื่องเสียง Burmester มีซันรูฟ ตัวนี้มือหนึ่งเกือบ สี่ ล้านนะ สาม ล้านกว่าบาท ตัวนำเข้าตัวแรก สี่ ล้านกว่า ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆ แล้วประหยัดน้ำมันดีนะครับ พอมันเป็นเครื่องเทอร์โบตัวใหม่เนี่ย ผมว่าดีมากๆนะ เหยียบปุ๊บเนี่ย เหยียบปุ๊บมาเลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้คือคันนี้นะครับ เป็นรถที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ทำให้ รถเนี่ยสภาพดีมาก จริงๆก็ไม่ต้องทำเลยเลย ขับดีมากๆนะครับ ขับทางไกลเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากๆ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัว AMG Dynamic นะครับ ออปชันจะค่อนข้างเยอะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะเมมคู่หน้าสบายมาก ปรับขาได้โอเค feeling หนังนะครับ ถือว่าดีเบาะถือว่าสปอร์ตนะครับ ตัวนี้มีจอพร้อมกับ เป็นรถศูนย์อยู่แล้วนะครับ ทำให้มี map อุปกรณ์ทุกอย่างมีพร้อมเลย สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายโหมดนะครับ ตั้งแต่ Sport Sport Plus Comfort Eco นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยตัวใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ตัวใหม่ เก้า สปีดแล้วนะ คือศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ เจ็ด วิกว่าๆนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการขับขี่ให้ดูนะครับ ผมจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อน เอา Sport Plus นะครับ ถ้าเราปรับเนี่ย เหยียบปุ๊บเนี่ย คุณดูเด็ก โอ้ คืออย่างนี้เครื่องดีเซลนะ อาจจะมีรอรอบต้นเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เยอะ แต่พอเหยียบปุ๊บมาแล้วมันไหลนะ มันไหลดีมาก ช่วงล่างผมต้องบอกอย่างนี้ว่า เนื่องจากมันเป็น เอส ยู วี มันอาจจะไม่ได้นิ่มนวลมากนะครับ แต่ไม่ได้แข็งกระด้างเกินไปนะ คือ เอส ยู วี ของ Benz บี เอ็ม เนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นรถที่นิ่มนวลอยู่แล้วนะครับ มันเน้นความ firm ครับผมลองปรับเป็นเมื่อกี้สปอร์ตจะค่อนข้างแข็ง ช่วงล่างจะค่อนแข็งนิดนึง รู้สึกได้ ถ้าคุณปรับเป็น comfort นะครับ เนี่ยพอพวงมาลัยในอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยพวงมาลัยจะนิ่มขึ้น เนี่ยคมความคมจะน้อยลงนะครับ feeling การขับอัตราเร่งก็จะมีเหยียบก็จะมี lag นิดนึง แต่ถามว่า <coughs> ถ้าคุณอยากขับแบบประหยัดนะครับ คุณปรับเป็น Eco นี่โคตรประหยัดเลย เขาเคลมไว้ที่โหมด Eco นี่คือเกือบ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ คือขับยาวๆได้นะครับ ตัวนี้ออปชันมีครบเลย เป็นรถ เอส ยู วี ที่คุ้มค่ามาก มีสลูปนะครับ มือหนึ่งเกือบ สี่ ล้าน ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก AMG นะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ ปีสุดท้ายปี สิบเก้า แล้วนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยตัวนี้แล้วนะ AMG ตัวท็อปสุด ตอนนี้ราคาไปแค่ หนึ่งล้านสามหมื่น บาทเท่านั้น ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ ครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวเป็น AMG โฟร์ เมติก Dynamic ตัวท็อปสุดเลย เป็นตัวสุดท้าย ออปชั่นเยอะสุดนะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester ด้วย เทพสุดเลยนะครับ ใครอยากได้รถดีเซลขับทางไกลยาวๆเนี่ยผมบอกเลย คันนี้มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ เช็คศูนย์ได้เลย ออปชันอย่างแรกนะครับ ไฟหน้านะ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ค่าเป็น แอล อี ดี นะ พอได้เป็น AMG นะครับ ชุดแต่งจะเป็น AMG พอปี สิบเก้า นะ สิ่งที่ได้มากกว่าอื่นคือจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้มีกล้องครบมาหมดเลยนะ ออปชันมีครบสุดนะครับ เนี่ยไฟ อย่างที่สองที่ได้มาคือล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ AMG ขอบ สิบเก้า พร้อมกับ Caliper Brake Mercedes-Benz ด้วยนะ โอเคเลยนะครับ สวยเลย เบนซินนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ซีซี Twin Turbo นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าจากโรงงาน สองร้อยสี่ แรงม้า เกียร์ เก้า สปีดนะครับ อัตราเร่งดีแล้วประหยัดน้ำมันนะ อันนี้ประหยัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบเลยนะครับ แล้วก็รถมีประวัติเข้า service ตลอดนะ เนี่ยปกตินะครับ เนี่ยเขามีประวัติ เปลี่ยนองค์กรตลอดนะครับ ถือว่าขับดีมากเลยนะ รถไม่มีชนหนักนะครับ สภาพเดิมๆ ดูได้เลยนะ นะครับ ตัวรถนะครับ ถือว่าสภาพดีมากนะ ถือว่าหล่อนะครับ ออปชั่นด้วยราคา ผมขายถูกสุดแล้วนะ คันอื่นยังขายกันล้านสามกว่าอยู่เลยนะครับ ไฟ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นซันรูฟทั้งตอนเลยนะครับ คันนี้จะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะ ตัวนี้จะมีกล้องนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ มาทั้งหมดเลย ด้านข้างนะครับ <coughs> จะได้บันไดด้วยนะครับ ตัวนี้จะได้บันไดสปอร์ตมาด้วย นี่เลือกสตาร์ทรถอยู่นะ ตัวนี้มี keyless ทั้งสี่บานนะครับเนี่ย keyless ทั้งหมดเลยนะครับล้อหลังนะครับก็เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ไฟคุณไฟใหม่ๆมันสวยแล้วนะ ไฟเบนซ์อ่ะ มันเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า โฟร์เมติก เลย แล้วก็ตัวข้างหลังนะครับ ถ้าคุณดูมันจะมีท่อคู่แบบนี้จากโรงงานถือว่าหล่อ เพราะถ้าเป็น เอ เอ็ม จี จะได้ชุดแต่งแบบนี้มาหมดเลยนะครับเนี่ยหล่อมากนะ หล่อสุดเลย ก่อนทั้งหมดทั้งคันสภาพสวยนะครับ มาดูด้านหลังนะ จริงๆนะครับ ตัวนี้มี kick sensor นะ แต่เนื่องจากเราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ สามารถเตะเปิดได้นะ ตัวนี้เปิดฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ออปชันตัวนี้จะมีเยอะสุดเลย นี่เปิดไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้เปิดไฟฟ้าจิ้มตรงนี้ได้นะครับ ด้านหลัง คือความรู้สึกถ้าคนชอบเบนซ์นะครับ ผมว่ามันก็ถ้าเทียบกับตัวใหม่นะ มันก็จะกว้างพอๆกับ เอ็กซ์ สาม นะครับ แต่ผมว่าข้างหลังกว้างกว่า ทีนี้สามารถพับได้นะครับเนี่ยพับเป็น สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ ตรงกลางได้นะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบเลยนะครับ มีโต๊ะวางนะครับ ตะข่ายยังมีอยู่นะครับเขามีตัวรองตรงนี้ตลอดนะครับ เพื่อให้มันไม่เลอะนะ รถไม่ได้มีใช้การหนักนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า มาดูด้านในกันนะครับ ขึ้นรถนะครับอ่าเราเปิดไฟอยู่นะ ขึ้นรถนะครับ ภายในสวยงามมากนะ กุญแจนะครับ อยู่ในกระเป๋าผมอยู่แล้วนะ เป็น keyless นะครับ กด start อันนี้ไม่แสนเจ็ดกว่า คุณเอาจริงพอเป็นเป็น เอ เอ็ม จี ตัวใหม่ๆ ผมว่าข้างในสวยดี เนี่ยพวงมาลัยเป็นสามก้านตัดนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester นะนะครับ เนี่ยเครื่องเสียงเป็น Burmester เบาะนะครับ ปรับได้ครบเมมทบสามระดับเลย ตัวนี้จะมีกล้องนะครับเนี่ยสามร้อยหกสิบองศา กดตรงนี้นะครับ กล้องจากตัวโรงงานเลยนะ เครื่องเสียง Burmester นะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟ Adaptive แอล อี ดี เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะ เกียร์นะครับ เป็นเก้า speed ตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะมีตัว Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Adaptive ด้วยนะครับนี่หมุนเป็นระยะทางนะครับ ระหว่างรถคันหน้า ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ หมุนตรงนี้ได้นะ พวงมาลัยสามก้านนะครับ ทุกอย่างไฟฟ้าปรับออโต้ คือถ้าซื้อซื้อ เอ เอ็ม จี ไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันหล่อกว่า ได้ล้อขอบ ยี่สิบ ด้วย เครื่องเสียง Burmester อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะซันรูฟนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟจากโรงงานมาเลยนะซันรูฟสองตอนหล่อมากนะครับ เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลย เปิดกระดกได้นะเราเปิดกระดกให้เร็วนะครับ เปิดกระดกได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดตรงนี้ได้เลยนะ แต่เปิดไว้ก่อนนะ มันมืดนะครับพวงมาลัยนะครับ มีสั่งงานด้วยเสียงโทรศัพท์ต่างๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Home นะครับ ตัวนี้เป็นจอสีทำทุกอย่างได้ครบหมดทุกอย่างหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ Trip Navi Media นะครับ Graphic Service ต่างๆ ให้ดู Setting แล้วกัน Assist นะครับ มี Brake Assist นะครับ ตัวนี้มีตัวช่วยเบรกด้วยเนี่ย Active Brake Assist นะครับ ก็คือเตือนก่อนเบรกนะนะครับ Attention นะครับ Standard ที่ผมน่าจะเข้าใจผิด ตัวนี้น่าจะเป็นเตือนตัวเตือนก่อนเบรกนะครับ ไม่น่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเตือนก่อนเบรกอันนี้ดูจากตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ Light นะครับ ตัวนี้ Intelligent Light นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับต่างๆ ลดนะครับ Limit นะโอเค ตัวนี้ปรับนะครับ ปุ่ม Air นะ Air นะครับ หมุนนะ ใช้หมุนเอานะครับ โอเค เสียงพอแล้ว มาดูตรงจอกลางนะครับ ตัวนี้ เปิดปิดเมาส์จากตรงกลางนี้นะ เปิดปิดจากตรงนี้นะครับ อ๋อ อีกลืมบอกอย่างหนึ่ง เท่าที่ผมรู้ว่าลายไม้ตัวนี้นะครับ จะเป็นลายไม้พิเศษนะ ผมว่าสวยดีนะครับ ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะ ปรับตรงนี้นะครับ ก็จะปรับออปชันต่างๆ ตัวนี้จะมีตัว M นะครับ เป็น manual นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ อันนี้เป็นตัวการขับขี่นะครับ Dynamic นี่ถ้าคุณดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าปรับขึ้นมา ก็จะมีเป็น Sport นะครับ Comfort ครับ Eco ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ Sport Plus กับการขับขี่ต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆของการกดนะครับ เมาส์ลากตรงนี้นะนะครับ คิดอะไรไม่ออกกดนี่กด back ออกมา ตัวนี้จะมี map จากโรงงานด้วยนะครับ มี map แล้วก็วิทยุนะครับ เล่นอะไรได้บ้างนะดูนะนะครับ วิทยุนะครับ media บลูทูธนะครับ ต่างๆเนี่ยกดตรงนี้ได้นะ Vehicle ต่างๆ เซตต่างๆก็เซตจากนี้ได้นะครับ Dynamic Select นะนี่นะครับ เราสามารถปรับทุกอย่างได้หมดนะครับ Auto Start Stop พวงมาลัยก็จะมี Comfort กับ Sport นะครับ Feeling ก็จะชัดเจนนะ มันไม่เหมือนกันนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ Consumption นะครับ โอเค สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก๊กกลางนะครับ ส่วนเบาะผมว่าก็นั่งสบายดีนะ นะครับ เบาะ นั่งสบายดีนะครับ เครื่องเสียง Burmester ดีนะ เป็นเกะนะครับ อุปกรณ์ ของตัวรถนะ เขาก็ให้ book service ทุกอย่างมา มีครบนะครับ รถคันนี้มีประวัติศูนย์นะ เช็คศูนย์ได้เลยนะ โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดและสเปคนะครับ ของตัว Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี AMG คันนี้นะ ขับดี แล้วก็ คือผมต้องบอกอย่างนี้ ถ้าคนที่ชอบรถนิ่มๆ ผมว่าอาจจะไม่ได้นิ่มมากเกินไป แต่ถ้าเอาขับดีนะครับ ประหยัดน้ำมัน ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ แต่มันก็นิ่มกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม นะ นิ่มกว่าเยอะ แล้วก็ feeling การขับเนี่ย ถ้าเป็นตัว AMG นะ ผมว่าหล่อเลยนะครับ แต่ถ้าจะเป็นตัว Off-road ธรรมดาเนี่ย ออปชันอาจจะมีน้อยกว่านี้นะครับ พวงมาลัยเครื่องเสียง Burmester อย่างดี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีมาครบหมดเลยนะครับ มีเตือนก่อนชนด้วยนะ ออปชันครบๆแบบนี้ผมแนะนำว่าถ้ามีงบมาเล่นเลย ในตลาดล้านสองล้านสามอยู่เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เป็น GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์เมติก ขับ สี่ ราคา หนึ่งล้านสามหมื่น บาทเท่านั้น ใครสนใจครับ จะแลกจะเทิร์นจะขายหรืออยากฝากขายนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าหก สองสองสอง หรืออยากจะซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าหก หกหกหกหนึ่ง ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย